อย่างใหญ่เลย จัดอีกหนึ่งครับผม นู่นฮะ โอ้โห โอ้สองตัวแล้วครับผมนี่ตวงนี่ตวง ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับผม นี่อีกตวงครับผม <laughs> สี่แยกมรณะนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหเช้านี้ก็วุ่นวายแล้วครับผมยังไม่ทันอะไรแล้วผมกับข้าวเย็นมาแล้วฮะ วุ่นวายแล้วผมคืนนี้
เกือบร้อยอ่ะ
<laughs> เดินประมาณร้อยกิโล โอ้โห นี่มันรุ่นใหญ่ไซส์โลแล้วพนุ่ม โห รุ่นนี้ไซส์โลครับผมรุ่นใหญ่ไซส์โลปรากฏแล้วครับผมค่ำคืนนี้ วุ่นวายฮะ
ดูขี้แตกขี้เตนเนี่ย
นี่ฮะ อันนี้ ลูกสาวพานนะครับผมเนี่ย เพิ่งหายจากโควิดเลยนี่ลูกสาวพานก็เป็นนะครับผมนี่ <laughs> ตอนนี้หายแล้ว
แม่ก็เป็น
แม่ก็เป็นเหรอ
ใช่
<laughs> แล้วพ่ออ่ะ
ไม่เป็น
พ่อไม่เป็นพ่ออะไร
เพราะพ่อกินเหล้า
<laughs> ไปแล้วผมเดี๋ยวตอนนี้นี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างทองนะครับผมสำหรับ การดักหนูนะครับผมเนี่ยวันนี้มีกับฟ้าผ่าสายเหล็กนะผมใครสนใจสั่งได้นะผมแล้วก็มีบ่วงดีดนะผมคันละสิบบาท ส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม ก็จอดหลงก็ใส่เลยครับเล่นแล้วบ่วงเก่าไม่ได้ทาสี นี่ฮะ ทะเลอทะล่ามาหน้าจิ้มนี่ก็ติดแล้วครับผมบอกเลย ก็นี่นะผมขอยืมบ่วง บอกตรงๆเลยพานยืมบ่วงลูกค้ามาดักก่อน <laughs> เหมือนไม่ค่อยอยากขายอะไรประมาณนั้นนะ อยากขายนะผมแต่ว่า อาทิตย์นี้มีธุระจริงผม นี่ครับเนี่ยดักเหมือนกันขายกระติดเดียวเป็นเล็กกว่าปากกายผม ดักแน่ติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผมเนี่ยอันนี้มาก็นี่ครับผมลูกพี่ลูกพี่ใส่แมสพร้อมนะผมเนี่ยจานจอยแล้วผมเจอทางหนูอย่างนี้นะผมเหมือนทางรถไฟอย่างนี้แล้วก็ปากบ่วงนะขึ้นบ่วงให้กลมๆนะผมเนี่ยอย่างที่พานใส่นะผม อันนี้ที่บ่วงใหญ่ไม่ให้ทำให้ลูกค้านะผมจริงๆพานใส่บ่วงกระติดเดียวนะผม กลัวลูกค้าดักไม่ติดเลยผม <laughs> ก็เลยทำคันใหญ่ให้นะผมเนี่ย คันเล็กนะครับผมมินิ พกพาง่ายครับผมเนี่ยผมกำมาในห้าสิบคันนะครับผมเนี่ย เนี่ย เห็นขยุ่มขยุ่มเนี่ย ฟ้าบเดินถือไปจิ้มจิ้มจิ้มอะไรเลยผมคันเล็กไม่ต้องกลัวหนูกัดนะครับผม เนี่ยแล้วจะบอกอย่างนะผม ไอ้ที่โปรโมทโฆษณากันนะครับผมว่าหนูจะกัดยังวงไหมอะไรไหมนะผม ผมบอกเลยถ้ามันจะกัดอะมันกัดขาดกระจุยมันครับผมให้โคตรอะไรรัดอีกครับผมหนูมันจะกัดอะ รีวิวให้แต่ทางว่าสวยจริงครับผมวันนี้คิรีคิรีผานบอกเลยนะบ่วงผานวันนี้เอามาสองร้อยแล้วครับผมวันนี้ก็ดักกันหน่อยครับลูกพี่ ลุงติ๊กนะครับผม แล้วก็มากับลุงจ้อยนะผมผมมาสองร้อยคันถึงเปล่าแล้วก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ยืมบ่วงลูกค้ามาด้วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูเดี๋ยวมาดูกันนะผมค่ำคืนนี้ว่าหนูมันจะกัด หลักขาดหรือไม่ขาดนะผม กับ ข้อติแย้งหลายๆอย่างนะครับผม อ่าเดี๋ยวคืนนี้จะมาอธิบายกันให้ฟังอ่าเดี๋ยวอย่างไงเดี๋ยวขอดักก่อนนะมันมันไม่ค่อยถนัดนะผมเดี๋ยวขอขึ้นบ่วงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะดักให้ดูว่าเห็นทางอย่างนี้ปุ๊บวางขวางเลยฟับสูงสองนิ้วจบข่าว รีดบ่วงให้กลม หนูเข้าก็ติดครับผมแต่มันถ้ามันไม่ชนก็มันก็ไม่ติด <laughs> ก็แค่นั้นนะครับแต่มันมีหนู ก็ว่าจะไม่รีวิวให้ดูนะผมมาเจอหมายอย่างนี้ก็ขอโชว์หน่อยนะผม นานๆแล้วเจอเขาสักทีนะผม นี่ฮะนี่วางให้ดูเลยสี่แยกมรณะครับผม เดี๋ยวใส่หนึ่งสองสามสี่เลย <laughs> ใส่ไปนู่นหลังเลยครับผมเดี๋ยวใส่นู่นอีกหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่แล้วใส่สีหลังเลยครับผม โอ้ไม่ต้องหลังสี่ใส่ไปนู่นแล้วครับผมนู่นดักท้ายแล้วเดี๋ยวใส่ปากนู้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้แผงนะผม นี่ฮะดูทาง เห็นทางแบบนี้นี่ไม่ต้องสืบนะครับผม <laughs> เนี่ยวุ่นวายแล้วครับผมบ่วง <laughs> นี่ฮะหมายเด็ดจริงๆครับผมงานนี้กับพรานไนท์คนเดินป่าผมช่องเล็กๆบ้านๆนะครับผม เนี่ยบ่วงหมานะผมคันละสิบบาท อุปกรณ์กลไกอะไรไม่ยากนะผม ใคร ถ้าไม่ว่างทำก็สั่งซื้อนะผมแต่ถ้าว่างทำผมก็สอนทำอยู่นะผมในคลิปไปเปิดหาดูนะผมเนี่ยกลไกไม่มีอะไรยากผม มันใช่เตรียมอุปกรณ์เดียวผมไอเรื่องการมัดมันไม่มีปัญหาอะไรครับผม ไป นี่ฮะเดี๋ยวขอใส่สักครั้งนึงครับผมโหทางเนี่ยเด็ดๆเลยเนี่ย
ไหวผม สภาพภูมิอากาศ ร้อนเหลือเกิน <laughs> ไปนู่นมาสามคนนะ
ก็ยังไม่ทันไรเลยนะผม แต้มแรก อันนี้เรื่องจริงนะ คือว่าอยู่ในห้างแล้วกลางทุ่งนาจริงครับผมเนี่ยไปอยู่ในท่อแล้วผมกำลังจะก้มดักเลยเมื่อกี้เห็นขุยมันไอ้มันคาบหอยอยู่ตรงปลายท่อแล้วผม ก็ ยังไม่ทันอะไรแล้วผมกับข้าวเย็นมาแล้วฮะ วุ่นวายแล้วผมคืนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผมกับรุ่นใหญ่ไซส์โลไม่รู้จะได้หรือแต่ผ่านน้ำท่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่นะผมไม่งั้นก็ได้ตัวไซส์ใกล้ๆโลเลยครับผมสุกเข่าภาษาแทรกนะผมเดี๋ยวไปซื้อที่ชาร์จแบตนะเดี๋ยว โอ้คืนนี้มีหาผมกับพรานไนท์คนเดินป่า ก็ นี่นะผมสภาพบรรยากาศ
จับรอยอ่ะ
เดินประมาณร้อยกิโลไปเดี๋ยว เดี๋ยวพาจะทำหนูให้ดูนะผมนี่ถอนขนแล้วอ่ะ เข้ากองเลยผมปรึบ ก็นี่นะผมวิธีการทำก็เนี่ยครับเผา คุกคิกคุกคิกไปเดี๋ยวก็ไปชำแหละแล้วก็เอามาย่างกินเลยนะครับผมตัวนี้ กับข้าวเย็นครับผม ดูอีกทีนะผมแล้วก็เดี๋ยวไป อาจจะลืมอาจารย์มาป่าก็เมาเมางงงซึมซึมเลยวันนี้ย่างหนูนะผมป่าของเพชรบูรณ์นะผมบอกเลยว่า
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ผักทุกอย่างอ่ะกินง่ายๆก็คล้ายๆแกง ถ้าเป็นภาคกลางบ้านผมก็เขาเรียกว่าแกงเลียงใส่ผักทุกอย่างอ่ะถ้าเจอก็ใส่อ่ะ นี่แล้วหนูย่างตัวเดียวนะบอกเลยว่านี่นะเดี๋ยวทำกับข้าวกินกันก่อนนะผม เนี่ยง่ายๆนุ่งกับใบตอง นุ่งกับโฟม โฟมอะไรก็ไม่รู้เรียกอะไรนะแกงถ้าเป็นบ้านเราก็
ออมออม
อ่าถ้าถ้าเป็นบ้านผมภาคกลางก็
แกงอ่อม
ออมอีสานออมถ้าเป็นบ้านผมก็แกงเลียง
แกงป่านั่นแหละ
แกงป่าผักบุ้งผักทุกชนิดบอกตรงๆเลยเก็บเนี่ยตามท้องทุ่งนี่แล้วผม
อืม
มะโขงมะเขือใครก็ไม่รู้ว่ารูดไปหมดเลย <laughs> อันนี้พูดตรงๆไม่ได้ตลกนะครับผมแล้วก็จะมี นี่อันนี้เป็น signature เลยเนื้อหนูย่างข้าวก่อนนะผมนี่อยู่กับลูกพี่นะผมพี่ติ๊กโอ้โหใส่เต็มคำ นั่นแล้วก็ จันจอย หน้าตาพาไม่ต้องให้ดูแล้วเนาะ หล่อๆเหมือนเดิม สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผม ไปเดี๋ยวพาไปยามเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลา โอ้หมายนี้เด็ดเลยเนี่ยหนูจะติดหรือเปล่าไม่รู้ โอ้หลังนี่เด้งไปแล้ว ไม่โดนนะครับผมเดี๋ยวขอขยับบ่วงแป๊บนึงนะครับผม ใกล้บ้านคนออกไปดิ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้เรียบร้อยแล้วนี่ ฮันนะป่าสั่นเลยเนี่ย อ้าวหนูครัว ตัวสวยๆครับผม อุ้ยพุกว่า พุกว่า เอาละ เป็นไงเป็นไงไม่ต้องหายใจลูกชาย ไปเดี๋ยวขอเคลียร์กันนะผมแต้มแรกมาแล้วครับผม ทำคืนนี้ หนูเลย เอาละ
สามแต้มแล้วครับ
นั่น โอ้โหหนูครัวทั้งนั้นเลยวุ่นวายแล้วคืนนี้ อาจารย์ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไอ้ลูกชาย เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อรับผิดชอบเอง ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คนละตัวไปแต้มสี่ บอกกันที่เห็นเนี่ยหนูพรุกเอ้หนูครัวล้วนๆนะครับผม ค่ำคืนนี้ นี่ไปเดี๋ยวขอจัดการก่อนนะฮะ เอา ถึงผูกคอตายใต้ต้นมะเขือเมื่อคืนเนี่ย ไปเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับผม ไม่รู้อะไรมันยืดยืดไปผม เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรู้สึกว่าน่าจะเป็นหนูนะสภาพเห็นทางแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อน ไม่ขาดไม่ตึงนะผมสภาพ อ่า หนูครัวอีกแล้วครับผมนุ่มๆครับผมไปเดี๋ยวเขาจะกรานกันนะฮะ นี่ครับผม เอาเลยครับผมบ่วงหมาฝีมือพาน จัดลูกหนูพุกนะผมเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกหรือแม่แล้วตอนนี้ซัดก่อนนะผมเดินทางมาไกลนะผมวุ่นวายแล้วครับผม ตอนนี้เดินมาสามคน เหมือนไม่ใช่แกจะเหยียบหนูนะ เหยียบไปเหรอ ฮะ อ้าวโห ถึงก็เหยียบหนูได้นะผมสังหารเลย วุ่นวายแล้วครับผม
เนี่ย
ไปลุยกันต่อครับผม ฮะ เด้งแล้ว
บ่วงนี้หักไปแล้วกัดขาดไปแล้วนี่ดู
กัดขาดไปแล้วครับผม
นี่ดูนี่นี่นี่โอ้โหสามท่อนน่ะ
โอ้ วุ่นวายแล้วคันนี้
หนูตัวใหญ่แน่นอนว่ะ
เฮ้ย
สามท่อนเลย แต่อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
โอ้โห เล่นวงพายไปสามท่อนแล้วครับผม
บ่วงใหม่เลยเนี่ย
แสดงว่ายังวงติดคออยู่เนี่ย
ไปหมดเลยเนี่ย
ยังวงติดคออยู่นะครับผม
สามท่อนเลยเนี่ยพี่ดักอยู่ที่นี่
นี่ไง ให้แปดท่อนไปดิ เรียบร้อย ไปเอาเยอะ
ติดนู่นเหรอ
อืมผมใส่ปากรูนะ ก็ดีดมาสองหลังแล้วผมนู่นหนึ่งสองสามพี่ติ๊กจัด เดี๋ยว โอ้โหอันนี้จะกัดยางอีก อันนี้กัดยางว่ะ
ไม่รู้บอกว่า
ไม่วุ่นวายเว้ยคืนนี้
ขาดทั้งยาง
<laughs> กัดยงกัดยางกัดบ่วงกัดขันนะครับผมคันนี้คืนนี้ สามหลังมาเด้งฟ้าวครับผมแต่คันนี้ทำท่ามันตึงๆไม่น่าจะพลาดนะผม หุ้ย เหลือครึ่งตัวครับผมครับ <laughs> งานนี้ <laughs> โอเคผมเหลือครึ่งตัวยังดีนะผม แต่ทีแรกคิดว่าไม่ติดนะครับผมแต่มันเสียงดินแคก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 อยู่นะผม ไม่รู้ว่างูหรือว่าหนู เดี๋ยวขอลื้อดูก่อนนะครับ อุ้ยหนูครับผม โอ้โห ทองขาวตัวใหญ่ พี่น้อง ขาวใหญ่ขาวใหญ่เดี๋ยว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  แป๊บนึง นี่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  ดึงให้ดูเลย โอ้โหอย่างใหญ่เลย โอ้โหท้องขาวใหญ่ นี่ครับผมไปเดี๋ยวยายปิดชีพเลยนะครับผม ปิดจมูก กลมบ้องครับผม รู้สึกว่าจะคันเอียงนะครับผม นู่นนะคันนู้น เฮ้ยแต่คันนี้ต้องขยับ โอ้โหวุ่นวายแล้วครับผม ปิดเต็มประตูเลยครับผมงานนี้ เดี๋ยว โอ้โหครูด้วย วัยรุ่น วัยรุ่นครูด้วยครับผม ดึงหางแกมาก่อนนะครับผม นี่ผมผมจับหางให้ได้นะผม มันจะ ช่วยถ่วงน้ำหนักนะผมการจับหางหนู โอ้ยเฮียหลุด จับไหมครับ รุ่นใหญ่ไซครับรูเลย <laughs> บอกเลย เนี่ย ถามว่าบ่วงนี้เอาอยู่ไหมโอ้โหไม่ต้องคุยนะครับผม เรียบร้อยครับเนี่ย ขันมินินะครับผมขันไม้จิ้มฟัน จะรับน้ำหนักหนูได้นะผมไปเดี๋ยวขออนุญาตไปจี้แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการทรมานครับนะครับผม ก็บางสิ่งบางอย่างก็ไขข้อสงสัยกันได้แล้วนะครับผม กับการดักกระบ่วงเล็กๆนะครับผมขันเล็กๆนะครับ ก็มีกัดบ้างนะผมเมื่อกี้กัดของที่กัดแล้วยับเลยเดี๋ยวรุ่นคันนี้ครับถ้าเอียงๆก็ผมปักเอียงก็ไม่จำไม่ได้ละ ผมปักเอียงเองนะครับผม ไปนู้นติดมือ ลุงติ๊กบอกแกติดหนู พุกใหญ่นะผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ใหญ่ปะ
ไอ้จอยบอกลูกหนูอีกแล้ว
ลูกหนูอีกแล้ว วุ่นวายแล้วคืนนี้
คันเก่านะคันไม่มีสีนะรุ่นเนี้ยดักคัน
รุ่นเก่าอะ
นะ ที่ดักไปคันไม่มีสีป่ะ
วุ่นวายแล้วลูกหนูไปย้าย นี่
เลือดอาบไปแล้ว
ฮะ
หนูมันยังไม่ตายนะ
วุ่นวายแล้วดินป่าขมุกขมุกขมุกแล้ว
ลูกหนู
โอ้โห นี่มันรุ่นใหญ่ไซโลแล้วพนม
เอาไม้
โห
โบ๊ะโบ๊ะได้
รุ่นนี้ไซโลครับผมโอ้โห
ตายดีนะ
ไซโลปรากฏนะครับผมค่ำคืนนี้บอกแล้ว บอกแล้วครับวุ่นวาย ไม่ต้องยกครับผมนี่
ลวดขาดสิ ขาดเลย ลวดขาดไหมมัน ขาดคอ
ขาขอนะ รุ่นใหญ่ไซโลนะครับผม ดักให้เด็กดูนะผมนี่
ทางมัน ทางมันตรงนี้ก็ดีนะทางรูเนี่ยมันออกรูนี่ก็ดีนะเนี่ยมีรูอยู่ จากรูไง
รุ่นใหญ่ไซโลปรากฏแล้วครับผมค่ำคืนนี้ วุ่นวายฮะ
ดูขี้แตกขี้เตนเนี่ย
นี่ฮะ
ขี้แตกขี้เตนเนี่ย
สามตัวจุกๆครับผมกับไซโลนะผม นี่ โอ้ในย่างก็มีหลายหลายหลายตัวเด้อเนี่ย
ยามอยู่นี่อีก
สามหมด
ซ้ำก่อน เมื่อกี้ทุบไปแล้วเรา ไปง่ายเหรอ
ก็อรุณสวัสดิ์กันยามเช้านะผม โอ้ไม่ไหวอากาศเย็นเหลือเกิน หนาว ต้องก่อไฟแล้วผม นี่ครับ หนู นี่จัดพุกล้วนๆนะครับผม ไปนะผมเดี๋ยวไป ยามเก็บกันเลยนะผมก็ที่ถ่ายให้ดูแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะผมติดอยู่หมดนะครับผมเห็นคันผมน้อยๆเนี่ยฮะ พกพกพาง่ายด้วยคล่องแคล่วไปครับผม เดี๋ยวติดเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันนะไวๆเลย หนูนะครับดึงยืดยืดยืดนะครับผมหนูหนูครัวนะผม นี่อีกหนึ่งตัวนะผมนี่ โอ้โหลองฝาดครับผม เฮ้ยอันนี้อะไรกินไปแล้วนะพี่เต๊ก พี่เต๊ก โอ้ไม่งั้นติดสามตัวติดซ้อนเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวได้ไส้ เนี่ยไม่รู้ตัวอะไรกินไปแล้วครับผม อืมเดี๋ยวได้ซาครับผมเดี๋ยวได้ไส้จอยบอกฝั่งนี้โดนนะผมเนี่ย โอ้ จัดอีกหนึ่งครับผมนี่ <laughs> วุ่นวายแล้วฮะ ไอ้พุกน้อย ก็เดี๋ยวจะหาว่าหนูกัดไม่ขาดขาดนะครับผมเนี่ย กัดเท่าไหร่ทอนเลยฮะ <laughs> นี่ฮะนู่นนะเห็นแดงนะครับผม ขันผมเล็กนะครับผม พกพาง่ายคล่องแคล่วแต่ยังวงนี้ไม่ต้องกลัวนะผมหลักเนี่ยไปก่อนเลยครับผมเนี่ย นะฮะ <laughs> โอ้สองตัวแล้วครับผมนี่ตวงนี่ตวง <laughs> ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับผม นี่อีกตัวครับผม <laughs> สี่แยกมรณะนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหเช้านี้ก็วุ่นวายแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเขาจัดการกันนะผม <laughs> นี่ เอาอยู่นะครับผมเนี่ยขันน้อยๆนะครับผมแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะผมให้ดูได้เลยครับ สามสี่แยกที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนะผมไม่รอดนะครับผม แล้วก็ไอตัวที่ว่าลวดที่มันกัดขาดเมื่อกี้นะผมเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยสรุปแล้ว เนี่ยลวดติดซ้อนเลยเนี่ย เนี่ยผม <laughs> ไอที่ว่า กัดขาดตรงกอกล้วยตรงนู้นนะครับผม ตรงกอกล้วยนะฮะ มาเจอคันนี้ติดนะครับผม มันจะติดนะครับผม โอ้ยลูก โอ้ยยังใหญ่เลยครับผม ยังใหญ่เลย กัดอีกหนึ่งครับผม นู่นฮะ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตจัดการเลยนะผมเดี๋ยวมันจะขาดหรือหลุดนะผม <laughs> นี่ผมสาเหตุที่ว่าต้องรีบตีเขานะครับผมเพราะว่าไม่งั้นมันจะขาดนะผมเนี่ย ดีผมจับหางไว้พอดีครับผมผมเวลาหนูติดบ่วงอย่าไปดึงนะครับผม ถ้าดึงแล้วมันขาดนะผมเนี่ย นี่ผมดึงหางมาขาดปึ๊ดเลยครับผม นี่ฮะ ไอ้นะผมนี่คันกอบสระนี่ใส่ไว้เนี่ยมันคือกัด แต่เก็บไปแล้วครับพี่เด็กตรงเนี้ย โอ้โหนี่ตึงเปี้ยเลย ยังวง <laughs> มันคือมันกัดขาดเลยนะผมเนี่ย จะตายไปแล้วครับคันนี้ ขารูเลยครับผมเนี่ย เดี๋ยวจัดการกันนะครับผม โอ้คันนุกัดยางขาด นู่นสงสัยติดนานนะผมเดี๋ยวจัดการก่อนนะครับผม หนูแล้วมันจะกัดนะผมไม่ว่าจะยางอะไรมันก็กัดขาดทั้งนั้นนะผมเนี่ยแต่ขาดขาดมาไม่เป็นไรผม <laughs> ขาดมาติดคันนี้ต่อนะ เนี่ย ก็ขาดจากคันนู้นครับก็มาติดคันนี้ต่อแล้วก็มีหนูทองขาวติดตรงนู้นตัวนะผมตรงกกไม้นะ ไปเดี๋ยวก็ญาติเก็บเลยนะผมไวๆเลยเลยมาสายแล้วครับ หนูหนู อะไรทองขาว เดี๋ยวไปเอามือแย่เลยครับผม <laughs> ของทางนี่นะผมเริ่มเลยติดเลยครับเนี่ย นี่เห็นหนูนะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตจัดการกันนะครับผม ก็เนี่ยคันแห้งๆนี้ผมผ่านดักไปนู่นครับคันนู้นครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้เห็นธงขาวๆไกลๆเนี่ยนะของผ่านทั้งนั้นนะผม <laughs> ใส่ไป เดี๋ยวดูฝั่งนี้กันนะผมดักไปสองสามหลัง ก็ขามาดูฝั่งนี้ก็ใส่ไปสามหลังนะผม สามหลังเข้ามาหนึ่งนะผม นี่เห็นตูดหนูเนี่ยครับผมดินยุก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 นะฮะ แล้วก็นู้นหลังเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนะผมฝั่งนู้นใส่เยอะนู้นติ๊กกันไกลๆนะครับผม ติดนะครับผมเนี่ยผ่านดักในคันที่ว่าถ่ายให้ดูนะผม ดูหนูอะไร หนูขาวตัวน้อยนะผมเอ้ยหนูพุกน้อยหนูครัวนะผมเนี่ยตัวนี้เล็ก ไปเดี๋ยวขออนุญาตจัดการเลยฮะ ขุยแบบนี้ดักจ่อขนาดนี้นะผมโน่น อยู่ในรูนะครับผมเห็นหางฮะ จะขาดหรือเปล่าครับผม เป็นหนูพุกตัวรุ่นๆนะผมไม่น่าใหญ่ เห็นโคนหางแล้วผมเดี๋ยวเอาอะไรกระแทกกระแทกออกมาก่อนนะผมเดี๋ยวมันจะขาดนะผม <laughs> ดึงไปสักขนาดนี้ครับผม นู่นนะ ดึงแบบนี้ไม่น่ารอดครับผมดูข้างในครับผม <laughs> เข้ารูเลย นี่ฮะ ก็เรียกว่าผลงานเข้าตากรรมการอยู่นะผมมา <laughs> วันนี้มาไกลนะผมยังดูไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีก คนเยอะนะครับผมเลยไม่ค่อยได้หนูเลยฝั่งนี้ ไม่ได้เลยดีกว่าไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยได้ครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะผมผลงาน เช้านี้นะผม ตัวใหญ่เลยนี่ครับ สอง
ยังมาวางบนรถอีก
หนูพุกตั้งงั้นผมค่ำคืนนี้ <laughs> วุ่นวายแล้วติดกันนะ นี่ครับ ก็นี่นะผมผลงาน ก็พอได้อยู่ได้กินนะผมวันนี้ลุยกันนะผม <laughs> นี่ฮะ